ตายเนาะ
โดย
โอ้
อันนี้ก็
บ่ยังดอกเบิ่งบ่ส่งสิยัง
ปลูกเบิด
มันสิยังนี่หยัง
ไปเบิ่งคุ้มมาผิดนี่แล้วแห้ง
เจ้าเบิ่งแต่ผักนี่ละปลูกนี่เป็นอย่างไงแบบนี้
ที่ปลูกแล้ว
เออให้เป็นคนปลูก ให้ปฏิจัดปลูกกันแบบนี้ปลูก
ได้น้ำเด้อ
บักพริกก็ไปตัวนะ
อันนี้เขาอีตู้
โอ้เอามาติด
จับห่างออกจากกันละวะพอปลูกไปจุบไปจุบไว้
เขาเหยียบแล้วเที่ยวไปเที่ยวมานี่ฮักแล้วนี่นะโอ้ยตายเลยของเรานี่
รักครับนะดินะเออ
<laughs> สุดยอดสุดยอดเลย
รักครับมันไอ้อยู่ว่า โธ่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้บ่จ่อยก็มาทางบ้านน้องลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่เขากำลังเลื้องแอมเต็มเนี่ยเนาะเพราะว่าเขาสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ งัวกินตลอดพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวมีแต่ให้งัวกินน่ะเนาะมื้อนี้ก็มาบ้านน้องลอย พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย พี่น้องบ่จักชาติเสียเวลา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จ่อยเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยไผนะหัวร้อน <laughs> ฮะ หลวงพ่อมาได้ใช้นี่นะ
มีฮอดคนหัวหลุด
ไปบวชนะคะ
หมดตาย
บวชน้ำมนต์
เนี่ยคนหัวโหลดมานี่
โอ้
เอ๊
บวชน้ำมนต์
เฮ็ดได้ไดอันนี้ เฮ็ดได้เปิดกล้องอยู่นี่
สบายดีสบายดี
โอ้ย
บ่ได้เห็นเลยลูกเลยลืม
ลืมจำ
อยู่เฮ็ดจะเปิดกล้อง
จำอะไรนั่นนะติ
เขาบ่ทักทาย FC
โอ้ย
หัวกะโหลดเลยเฮ็ดไปละบาทนี่
ลืม
น้ำไปใช่
คนหัวโหลดก็ลงไปอยู่วัดพุทธว่าบ่มาอยู่ในเฮือนเนี่ยได บ่ หัวโหลดมันมาอยู่นำไม่ออก
เราว่าค่าสร้างอะจะตกลงกันเรียบร้อยบ่แห้ง
ตกลงตอนไหน
กันนั้น
เราว้าว
บ่ ก็ยังสิ ต่อรองอยู่
ต่อรองราคาเอ้า ว่ามันแพงนะ
เด้อ
ยังบ่ได้คุย จริงๆก็บอกเพิ่นบ่จักว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้ออย่าว่าซั่นว่าสิได้ขึ้นเบิ่งจะบ่ต้องหันมาเบิ่งก็สิเฮาบ่กินหัว
เฮา
โพดโพโอ้ย
เฮากินหัวจนหล่นเลยกัน
พี่น้องเอ้ย
เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่
ขันเฮา
เพิ่นจะโกนหัว เอา
เฮากินหัวไอ้เกิ้ง
บ่มันคือบ่แม่นเราเป็นขี้นั่นบ่
เป็นขี้กาก
เออ
บ่ปฏิเสธด้วย
แม่นได้
เจ้าอย่าฉีดมาทางข่อยเด้
แม่นได้จะว่าบ่
ทายายังอยู่บ่นี่
ทายา
ทายาบ่ได้ทายาบ่
เราเป็นขี้กาก
คันอยู่คันคันแล้วมันล่มนั่นแห่งคันแล้ว
หัวไอ้เกิ้งเป็นขี้กาก
เจ้า
บาบาลา
หาไปนี่
บาลา
ฮะ
เพิ่นบอกว่า
เออบุญเพ่งนั่นแหละเอาไม้มาเสียบไว้
ทางเตียงอ่ะเอาไปนั่ง
โอ้
อ๋อเห็นอย่างนี้บาทนี่เลยสบายดีฮะ
ไปทางบนกันไปหน้าไปเลย
ปาดโธ่หลวงพ่อกะแท้หัวบาทนี่ไปหลวงพ่อ
เรียกว่าสิถามาได้
เมียบ่ตกใจหลวงพ่อเนี่ยเมียลูบหัวทั้งคืนตกใจอยู่
ไปเออพอนะ
เอามาจากมื้อไหนบ่ว่าเอามาจากมื้อไปสั่ง
บ้านนี่
อันน่ะเช้านี้
สองมือนี่
แสนแล้ว
ต่ำกันเบิดตอนนี้คือน้อย
หมูจักคนคอมาแต่ว่าเช้าหันไงก็ไม่แดง
ไหน
ไปนะอะไร
ตอนนี้ก็กลางมันเลย
หัวโลนแท้ไอ้เก่ง
เฮ็ดได้ใดบุญเพ่งเออสบายดีสบายดี
โอ้ เลยเลยเลย
บ่าวนงกับบ่าวบางเนาะ
อืม
มาแต่เช้าเหมือนบ่สองหนุ่ม
ใส่
หากมา
สบายดีป่ะลูก
นั่นๆๆๆอ๋อ
เรียกตะปูแล้วฮะ
นั่น
โอ้ย
เหยียบเกิดตลอย
จะซื้อมาจะเถื่อเด้อป่ะ
ลองของขนาดขับป่ายังบ่ใส่เกิบเลยนะ
นางร้อยสบายดีบอกกับใส่
เดี๋ยวมันเป็นเห็ดหัวเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาลาอย่าเหยียบนั่น
ไหน
คอน้ำคอน้ำ
ยัง
แล้วนั่นเบี้ยเบิดเพิ่นวางไว้แล้ว
เออเดี๋ยวนั้นมีระเบิดมาได้แค่นั้น
เดี๋ยวแนมบ่เห็น
บ่ปูมักซีได้บ่เห็นบ่เห็นคุ้มบ่เห็นกินมันนี่นะโอ้ย
มีเบิ่งข้อมูล
ก็เรียกว่าเห็ดคุ้ม
เดี๋ยวนี้ก็แม่น
ไอ้เกิ่งบ่เห็นให้นะขุมนะเด้ต้นมะเขือไอ้เกิ่งนี่ <laughs>
เอาไปสิเนาะ
บ่ผ่านแม่ได้บ่น้อง
มันตายแล้วก็แจ็คต้นมะเขือเนี่ยเกิ้ง
จะเห็นมันบ่อยู่ได้
เด้เราฮดแต่ต้นมะเขือร้าน <laughs> กิน
เรือบ่นี่
<laughs> กินหมากได้เลยนะ
ใช้หมากมันน่ะ
ตัวนี้นะ
ลูกละปิดกินหมดเลยว่าแจ็ค
โธ่
เชื่อคืนนั่นแหละเนาะ
แม่
เดี๋ยวมากิน
โอ้ยมากขนาด
ไผปลูกมะเขือต้นนี่คือใหญ่ไว้แท้
เฮานี่แล้ว
ว้าโอ้ช่างเกิน เพราะได้ตอนนั้นลูกละบอกละ
ใช่ ไปกู
มะเขือ นักไปขุดมาแต่ไสพี่น้อง
ขอน้ำเขา
ขอก็เอาไปต้น
แต่ว่าเอกเขาว่าเอาตัวนี้มาปลูกว่ะ มันตายก็ยามันหักมันยั่งอยู่แล้วว่ะ
คุ้มมาพริกแล้วมันคุ้มหน่อยโพด
ว้าย
ก็ใส่กระสอบมาเลย
จังในลายเนาะ
โน่ย
โอ้
อันนี้ก็ปลูกของต้นนี้ก็ได้ปลูกเบิด
บ่ยังดอกเบิ่งบ่ส่งสิยัง
มันจะยังนี่ยัง
ไปเบิ่งคุ้มมาพริกนี่แล้วแห้งเลย
เจ้าเบิ่งแต่พักนี่ละปลูกนี่ไปอย่างไงแบบนี้
ที่ปลูกแล้ว
เออให้ไปคนปลูก ให้ปฏิจับจุ่มกันแบบนี้ปลูกพริกนะ
ไหน
อยากนำเด้อ
บักพริกก็ไปตัวนะ
อันนี้เขาอีตู้
โอ้แล้วมาคือ
จับห่างออกจากกันละวะพอปลูกไปจุบไปจุบไว้
เขาเหยียบแล้วเที่ยวไปเที่ยวมานี่ฮักแล้วนี่นะโอ้ยตายเลยของเรานี่
รักค่ำนะดินะเอ้ย
<laughs> สุดยอดสุดยอด
รักค่ำมันไอ้ดูว่า โธ่
โอ้ย สุดยอดดิ ไอ้เก่งเห็ดแล้ว
อย่าไปลิ้นของเขา
เออโตมีของเฮาของโตอีก ของผัวของเมียตัวได้เมียปลูกสัก
เนี่ยปลูกเป็นซุ้มนั่นแหละนี่ มาพริกนี่ของเขา
เคยตูนะของผัวเมียปลูกหมกพริก
ผัวของเมียได้พี่น้องเลยเห็นว่านั่น
ของไฟของมัน
สวนนั่นนี่กับของเจ้าของข่อยคือกันได้
แบ่งกันอีก
แบ่งได้
กัน
เวลา
น้องบุญเพ็งใช้ของเจ้านะ
เวลากินกินของรวม เวลาปลูกในไผ่งามไผ่
เดี๋ยว
สบายดี
สบายดีบ่
เวลา
สบายดี
เวลากินนี่ก็บ่เรียกว่าแบ่งกันอีก
มาเจอกันอีกเนาะ
ไปกินก่อนไปกินหลัง
ของไฟของมัน
อันนี้เขาลบให้พวกหลายๆกระสอบ ว่ายานั่นนะสาวโอ้ยมันเป็นอย่างนั้นเอามาปลูกลูกถ้ามันเป็นก็
เปิ้นมักปลูกจุ่มกันเนาะ
สิเอาน้ำเจ้า ว่าเขาอันนั้นได้
ได้
เขียนไว้นี่คันปลูกแบบนี้หันแบบนี้หัน มันบ่เกิด มันบ่แตก
เดี๋ยวว่า แตกอยู่ซะ
เออ
ไอ้เก่ง
อันนี้มันสิแตกอยู่
มันปลูกง่ายได้ผักอันนี้นะ
ง่ายอยู่
ยอดมันเด่นเน็ตๆแต่มันก็ยังเกิด
เกิด จนค่อยว่าแน่ๆแบบนี้ก็เกิดเนี่ยเวลาเขาถม
อันนี้
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นไป
แตกโลดนี่อันนี้บ่แตกตัวนี้มันบ่แตก
ไอ้เกิ่งจะให้มันงามบ่
โดย
เอาฝุ่นมาโหยโลด ขี้งัวนะ
เออ
มีอยู่บ่ โหยเฉยเลยนี่ เคี้ยวขึ้นเลย
ทำสิกิน
ทำสิกิน อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย
อันนี้ของนางลอยด้วยดีเด้อกินมาก็ตายมาเลยของนางลอย
ของนางลอยตายไปแล้ว
อันนี้ของไผจะปลูกไว้นี่
ยังไม่ได้ปลูก
อันนี้นะ
ยังไม่ได้ปลูก ยังไม่ได้ปลูก
ผักหอมมันเพิ่นพึกมาเลยบ่เกิด
ถูก
พอแล้วบ่นี่ พอแล้วของสิปลูกนี่
ของที่ปลูก
หรือว่าสวนมันน้อยโพดนางลอยพอแล้วบ่
ยังแต่บ่มีผักหอมกับผักกาด
เหลืออีหยัง
ประกาศบ่
ผักกาด
ประกาศ
ยังได้ยังอีก ชาลี
มักแตง
ชาลี
เจ้าต้องปลูกมักแตงเจ้ามากินมักแตง
เออ
โอ้ย
ปลูกไปใช่มักสลีเนาะ จะบ่มัก
ซ้ำนี่กับมักพริกซ้ำนี่เสลมจะบ่ดุครัวฮะ
คั่วให้ได้
นี่ขอให้เคียหญ้าอยู่พี่
มุมคือเมา ยึดเสียลง ปากคือมุมได้กินยังแต่เท่าแท้
โอ้ยกินขนม
อย่าได้ไอนะ
บ่อยากก็กิน เนาะ
ว่ากันแบะกันงูว่าบ่
แบะนะบ่อยู่ดอกแบะ
แม่นี่บ่อยู่
บ่มีดอกแบะ
คันเห็นแบะก็
บ่มีดอกแบะนะ
กันนายเกิ้ง
แบะหันมีอยู่แต่มันไปใกล้มาใกล้
มันบ่เข้าบ่
ยังบ่เห็นของ
มันเห็นแต่มะเขือเจ้าเลย
โอ้มันลงอยู่สูง แม่
เมื่อยนะมันคุ้มมักสลีนี่เด้
แต่เหยียบไปเหยียบมาสิตายมันน่ะ
โอ้นี่
อันนี้
ต้องเห็ดคือคุ้มมักพริกนี่
ใส่ลัก
อันนี้ก็แม่น
ใส่แหละ เห็ดเป็นยาวๆนี่เกิ้งเห็ดเป็นอยู่บ่
เห็ดเป็นแถวเนาะ
เออไปคือบ้านเฮาปลูกนี่
ว่าปันเฮาผัดปันเฮาผัดปลูกแบบนี้
ปลูกแบบนี้ก็ปลูกยามฝนปลูกยามแล้งจะปลูกมันบ่ได้
น้ำบ่ขังเนาะ
หน้ามันบ่ค้าง
อันนี้เบิ่งเขาเหยียบอยู่มุนหมดเลย
โอ้ย
ใช่
นั่นแหละอัน บ่เฮ็ดสวนก่อนปลูกอันนี้ปลูกแล้วมันจึงมาเฮ็ดสวน
แต่ว่า เวลายามสิปลูกนะ เหยียบ อามามเจ้ามันเป็นสติยังไง อย่าไปเหยียบนะมันปงหมดเลยได้หันใด
แม่
จะได้มุนหมด
ปลูกเข้าไปอีกบ่นะฮะกะดิ
นำเลย
เบี้ยยังครับปลูกแต่
แม่นหมดอันนั้น
ไว้จูดทำหลังไว้จูดตอนปลูกแล้ว
ไฟไหม้หัวเลยเนาะ
เพราะว่าเจ้าผู้ปลูก
เจ้าไปโจทย์อันนั้นพิริมัดตัวแล้วนี่
เพราะว่าแต่จะมาถูกนะ
อันนั้นแหละเขาว่าเขาก็ลืมกัน
ฮะดี ห่วย
ลืมนะ
บ่แม่น
ที่เสียม
ฝนตก พัดจูดมันบ่ไหม้ที่
นี่เขาจะสูตรตัวนี้แล้วโอ้ยพอดีจะมันเลย
ระบาวบอก
ระแวงย่านเย็บแต่พกมาซะลีเพิ่นนี่แหละ
ยามแรกระบาวบอกตัวนี้นะ ระบาวสักบอกระบาวยามแรกจะจุอันนะ เอาไม้มาอัน เอาลูกได้ บ่ยังเหรอ
ตกแล้วบอก
แม่ ของบอกหวาน
โลด
โดยก็บ่เก็บไม้ตัวใหญ่ๆนะ เก็บไว้
เฮ็ดได้บัดนี้ตัดลงมาแล้วเฮ็ดได้เอาผ่านบ่
อันนี้นะต้องมองงู
นี่ได้โตนี่ เจ้าว่าสิเผา
ของลาวทั้งเจ้าเผาแล้วแท้
ถ้าบ่ไงเกิ่งเขาผ่าน ชื่อเราคันเขาเลย
ปึ๊บปั๊บ ร้อย
อ่า
ระบบมือควัดนะสร้อยเพิ่นจะได้โฮอันนี้ได้สิเจาะอันบ่จ่อยเอ้ย
อืม
เห็นเพิ่นลุยกันแต่เช้านี่กับบุญเพ็ก
ผัวเขาบ่ช้อยเนี่ย
พอเอาลูก
อืม
เอาลูกน้อย
พอลูกน้อย
โอ้เมียเห็ดสวนผัวลูกน้อย
โอ้ไปแม่นักมาเฮ้อเฮ้อมีเฮ็ด
แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
เอาให้เจ้าเท่าไหร่
เดี๋ยว
ก็ให้4,000
ไปพุ่นนี่เนาะ
จักมาซื้อเท่าไหร่ 4,000เท่าไหร่
บ่มีตัวสั่นเนาะใส่มันนี่
4,200ว่าให้นางร้อยมื้อน่ะ1,100เงินเดือบ่
หมดแล้ว
บ่ได้เอาเงินน้ำลอยเด้อ
ฮะคือบ่เอาเงินนำเมียไปใส่น้ำ
บ่หลี
อ้าว
หมดแล้ว
เงินมัน
ตัวนี้ล้างคนนี่
แล้วจะแสน บ่นั่งร้อย
เงินผู้ใหญ่ฝากมาให้ได้มื้อ
จะแขน
เออ
จะบ่ได้ตื้มให้ผัวจะบ่ไปซื้อจักให้นางร้อย
เหลือเท่าไหร่
บ่ได้เอาลูก
ยังเหลือเท่าไหร่บัดนี้
บ่นั่งร้อย เงินเรือเท่าไหร่นับนี่ดู
บ่จัก
บ่รู้นะ
บ่จัก
เงินซะ
เหลือจะไป
เหลือใบหนึ่งเพิ่นว่า
ฮะ บริจายเลย
ยังบ่ได้จ่าย
แม่นบ่
เออยังอยู่เนาะ
เอามาเบิ่งก็บอกว่ายังรู้จัก
ยังอยู่คือเก่าเนาะ
ไปบ่ได้จ่าย ไปบ่ได้จ่ายยังอยู่คือเก่า
เหยียบไปแล้วได้สไลด์ครับ
ได้
อันนี้เด้นี่
จะเหยียบข้างล่างได้เราให้ได้เลยห่วย
ไปบ่อยากตัวเออว่าให้เพิ่นเหยียบ
ห้องแน่เจ้าบ่เห็นถุง
เดี๋ยวสิซื้อไม้ปลูกใหม่ดอก
เออ
เดี๋ยวจะมาให้ลูกทำได้
อ๋อกะทำนี่ก็เลือกกินแล้ว
ว้ายก็ได้มัน
เดี๋ยวกินแล้วกันเฮาสิกลัวมันได้เฮาต้องมัน
อืม
รักษามันกลัวมัน
หลายแห่งดีแล้วเนาะ
นี่ได้หัวไข่
เลือกกินเรือใส่แห้งคัก
มักพริกเด้อ เห็ดเป็นแถวเด้เวลาเอาหมดเป็นง่าย ขุดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนะ มักสลีเดี๋ยวจะไปเห็ดเป็นหลอกคลองไปแล้วก็เวลาหดมันก็ติดน้ำมันก็บ่ไหล
ถ้าให้น้องลอยเห็นนี่สามมื้อ
อืม
<laughs> ยังว่ายังขุดเช้าบ่ได้ช้ำบ่จักเช้านี่ก็ได้
วันนี้แล้ว เราเฮ็ดเวลาเราดุหัน
เวลาดู
เวลาดูว่าตอนนี้นะ
เวลาได้เนาะ
เวลาเลย
เวลา
ดูบ่
นี่แน่ไว้อยู่
ดูว่าน้องลอยเวลานี่นะ
ดูเอ้ยเวลา
อยู่เอ้ย
<laughs> เวลาได้บ่ดูนะ นั่งแล้ว ว้าย แม่นั่งลูกก็นั่งโอ้ย
นั่นนี่ก็ใส่บ่ ตั้งนี่
พอแล้วมันบ่เข้าปานนั้นดอก
หมู
มันหมดบ่
เออ บ่เข้าดอก มีที่ทางนี้มันจะเข้าก็ได้
มี
เจตนั้นเจบอลจะอยู่ครับ
เห็นกะไล่เอาเนาะ
ที่เขาเลย
มันสิเข้าอันนั้นมันสิ
ปิดหลังใช่แล้วนั่น
นั่งลอย แต่อย่ามาหันหลังใส่กล้องนะ
ก้นเนาะน้องลอยอย่างนี้
กินกับหยัง
นั่งน้ำงานบุญเพ็ง
กินกับป้าแล้ว
เฮ้ย ให้กินปลาอีก
ปลาคืน
หัวเป็นยังปลา
มาหากบ
กบก็ได้ปลาก็ได้
จะได้บ่
แต่ลายอยู่
มาแบ่งกันเด้อ
หมดแล้ว
เด้อหัวเด้อหัวเด้อ
ฮะ
ขายอีกแหละ
ว้าย
เอาปลาสมุนไพร
ขายเท่าไรอ่ะน่ะ ให้ไผขาย หัวขายอีกแหละ
<laughs> ไว้กิน ฮะ
ขายได้เท่าไรเนาะบาท
ปลากระมี พอจะขายจากบาทแล้วจะไปขายเมื่อวาน ขายเมื่อใด
ขายเมื่อเช้านี้
ขายเมื่อเช้านี้
ขายให้ไผขายให้บ่าวบางบ่ หรือบ่าวนง
น้องแห้งแล้วเลย
แล้วเลย
ขอกิน บ่ซื้อแล้วขอกินน้ำ
ดูเอาไว้ใกล้ให้ตัวเองใส่ผู้ชาย ป้ายัง
กบ
ขายกบเนาะ
ปลานะกินครบนะคะ
อ๋อแสดงว่ากบได้กินดุ
ไปจบคุณเลย
เปลี่ยนกันขายบ่บัดนี้
เอาอีกแล้วไอ้เกิ่งขายกบอีกแล้ว สงสัยได้หลายก็เลยขาย
ไอ้เก่ง
แล้วทางใดบัดนี้
จะเห็นอยู่บ่ ปลา
ไปใส่ยังบัด ไหน
แกเชื่ออีกแล้ว
ทางนี้บ่ ใช้ประตูเขาเจ้าได้ยังไม่ใช้ครับ
ดูเขา
บ่มีประตูเข้านะ
จะสิรอดเอานะบ่นางลอย
ปีน
ระบบนี่ปีนอะไรไม่จัด
เอา
โยโย่
ต้องเห็นใหม่สอด
คุบหมูหรือคุบกบ
ไปหลอด
เจ้าสิค้างคอยไว้แน่นี่บ่นางลอย
เอาไว้เลย
ประตู
ให้คอยออกก่อนสิอย่าจะสอบ
ได้บ่เอาออกก่อน เอาไม่ออกจะได้มันกับ
ห่วย ก็สิค้างคอยเบาเล่าไว้ป่ะ
บ่อัน
ขังกันไว้ซื่อ
ไม่สอนเอา
ฟังนี่เนาะ
น้องเพลงตก
บอกมาเลย
ลง
เพิ่นเอามาฟังนี่
อย่าไปว่าบ่จงประตู เราเขาจะนำมันกระเพหัว
เอา
ตัดเลยนี่ตัด ตัดก่อน แม่นต้องได้ตัด เพื่อได้อันนี้
ลงทางเลยนั่นน่ะ
ยับไปพุ่น
ยับมาพี่เออยับมาทางนี้นั่งลอย
แม่น
โหน่าไปตอนเช้านั่น
นี่มันคุยกูรัก
เออ
เฮ้ย
เออ
ตะปูเหลือสองดอกอ้าว
กับฟรีสองอันเลย แม่นว่าน้ำมูลเพลง
ดอกสุดท้าย
นานโล
มายังเพิ่นได้บอกพี่น้อง
ครั้งไปโลด ไป ว่า
พอดีความแล้วจะมีเนาะ เอาใหม่มาใส่
น้องลอยน้ำนะนี่หายไปใช่น้องมูลเพลง ไม่เอาแล้ว
จะบอกว่าเห็นประตูบ่
บอก
เดี๋ยวจะตีเขานะ
เอาเชิญตะโปมาตะโปมา เด็กตะโปมา ไปเว้ย
ร้อนมากๆเลย
คือบ่เอาเชือกมัดเอาโลด นี่เอาแบบนี้
เอา ตะปูยาวหรือไม่แข็ง
ไปตัดไม้เพราะน้องลอยไม้นะ
โอ้ไม่ดีไม่ดี
แต่เจ้ามาเลยตอนนั้นเลย
อ๋อ
อันนี้
ไปตัดพร้อมข่อยนะบ่
ไม่หลักหัวเลยแม่
ตีบ่เป็นตีไม่ตีตอกนะครับ
ก็จะไปต่อมือตัวเองได้
โอ้ยใส่เลยเสานี่บาทเนี่ย ช่วงนอนเลย
ลองของบ่
ลองของ
<laughs> ของบ่ขังช้ำสิ ของบ่ค่อยขัง
นี่
ร้อย
ตะปูหมดแล้วนะจ๊ะ
เรียบร้อย
แล้วหมด
เอาไปประตูสิ
เอ้า
ก็ร้อยว่าสิอัดเลยดีกว่า
อัดเลยได้ป่ะบ้านน้อง
จะสิเข้าทางไหนน่ะ
คุณเด้มีเด้
รอดเข้าเลยนะ
มีประตู
โอ้มีประตูอยู่แล้ว
อัดนี่
โอ้เลยอัดไว้
มันจะเป็นไง
อ๋อ
หันหมาเข้าไปน้องลอยไรไหม
ไปตะปูมา
ตามดอก
มา เอาเลย
นี่เด้แต่ผูกเก็บเอานี่
เอามาได้
ตกลงกันเลยเด้อว่าเฮ็ดเลยราคานี้
ไม่ใช่ตะปู
ดีพี่นึงพี่น้องเลยเนาะ
ขอโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel พี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ